สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้หมอขวัญกลับมาแล้วนะคะ จะมาอ่านดวงประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่วันจันทร์ค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ แต่ว่าเลื่อนขั้นแล้วคุณอาจจะต้องอึดอัดใจกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายของคุณนะคะสำหรับดวงการสอบจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ ดวงการเงิน คุณจะอยากได้อยากซื้อไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ คุณเหมือนนกได้ออกจากรังช็อปตามใจฉันเต็มที่นะคะ ระวังกระเป๋าฉีกนะคะ เรื่องของดวงความรักคนโสดจะได้เจอคนถูกใจ นิสัยคล้ายๆกัน คนมีคู่จะมีข่าวดี คุณจะขยับความสัมพันธ์หรือได้มั่นหมายนะคะ ส่วนสุขภาพให้ระวังปัญหาทางสายตากระเพาะและการเจ็บข้อเจ็บเข่านะคะ พิมพ์ผิดนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ ต่อเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงของคุณช่วงนี้คุณจะไฟแรง อยากทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะคะ ถ้าจะหารายได้จากหลายทางก็จะสามารถทำได้ตามแผนที่วางไว้นะคะ ดวงของคุณมีโอกาสได้สร้างทีมงานคุณภาพและหาเงินได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดวงการเรียนราบรื่นดี ผู้ใหญ่ไฟเขียวค่ะ ดวงการเงินเกณฑ์การจ่ายด้านการกุศล คุณมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษได้เงินที่รอคอยอยู่นะคะ ดวงความรักคนโสดจะได้คบกับคนที่แก่กว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่จะได้เดินทางท่องเที่ยวและกระชับสัมพันธ์นะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพดีไม่มีโรคร้ายแต่ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อกันที่ดวงของคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ ดวงของคุณจะได้ไปทำงานกับเจ้านายเก่าค่ะ มีเกณฑ์ได้เดินทางย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ทำงานอยู่2อย่าง แล้วก็ธุรกิจเติบโตด้วยดีค่ะ ดวงการเรียนนะคะ มีเกณฑ์ย้ายที่เรียนใหม่ ส่วนดวงการเงินนะคะ มีการจ่ายมากเลยไปกับเรื่องของยานพาหนะพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์นั่นนี่นู่นนะคะ ดวงความรักค่ะ คนโสดเจอคนอายุมากที่ไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ย คุณอาจมีปัญหาน้ำท่วมปากกับผู้ใหญ่ พูดอะไรพูดไม่ได้กับแฟนก็ไม่กล้าพูดออกไปประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้คุณเกิดวันพุธกลางวันให้ระวัง เจ็บป่วยเกี่ยวกับท้องเสียนะคะ มาต่อที่คนเกิดวันพุธกลางคืนเลยนะคะ ดวงการงานของคุณจะต้องทำการแก้ไขหลายอย่างนะคะ คนเป็นลูกจ้างจะได้รับโอกาสใหม่ๆค่ะ ได้เงินเดือนใหม่ด้วยนะคะ มีทิศทางการทำงานที่ดีขึ้นค่ะ ดวงการเรียนนะคะ เรียนจบแล้วมีเกณฑ์ได้งานทันทีเลยนะคะ ดวงการเงินคุณจะต้องพึ่งพาผู้ใหญ่ทางบ้านค่ะ ดวงความรักนะคะ คนโสดจะได้พบคู่ถูกใจที่หน้าตาดี คนมีคู่จะมีข่าวดีเรื่องมีน้องนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะให้ระวังความเครียด และโรคเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสฟังกันเลยนะคะ ดวงของคุณจะได้ทรัพย์สินเพิ่มนะคะ มีดวงการลงทุนที่เกิดดอกผลดีนะคะ ได้รับข่าวการเปลี่ยนแปลงด้านการงานนะคะ ดวงของคุณจะมีเพศหญิงให้ความอุปถัมภ์นะคะ ดวงการเงินใช้จ่ายระวังมากขึ้น ระวังการจ่ายเพื่อชดเชยความเสียหายต่างๆด้วยนะคะ ดวงความรักค่ะ คนโสดให้ดูดูกันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีรักแล้วคุณต้องหนักแน่นไม่หูเบาค่ะ สุขภาพนะคะ ระวังปวดหลังปวดเอวค่ะ มาที่คนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์ให้คุณเตรียมรับมือกับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ ทางด้านการงานค่ะ คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะหน่อยนะคะ ดวงการเรียนที่ยากลำบากนิดนึงนะคะ ส่วนการเงินนะคะ คุณจะได้โชคลาภค่ะ ได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับอสังหาด้วยนะคะ ดวงความรักคนโสดยังไม่เจอใครที่ถูกใจค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คุณต้องระวังปัญหาและการใช้อารมณ์เป็นพิเศษค่ะช่วงนี้ สุขภาพค่ะ ให้ระวังโรคเกี่ยวกับฟันนะคะ ดวงคนเกิดวันเสาร์มาแล้วนะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะ คุณจะได้ติดต่อกับต่างประเทศ มีโอกาสในการลงทุนใหม่ๆนะคะ ดวงการเรียนไม่หวังพึ่งใคร คุณลงมือทำเองได้เลยนะคะ ดวงการเงินคุณจะมีการจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ดวงความรักคนที่โสดอยู่ยังไม่ต้องการมีใครในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คุณจะพบปัญหาอึดอัดใจไม่คุยกันค่ะ ส่วนด้านของสุขภาพนะคะ คุณอาจมีอาการที่เกี่ยวกับศีรษะ มึนศีรษะ เจ็บศีรษะประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คุณจะมีการติดต่องานราบรื่นดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจ้านายคนใหม่ด้วยค่ะ เป็นเพศตรงข้ามนะคะ การเรียน ดวงของคุณจะได้ช่วยเหลืองานได้ค่าขนมด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานพิเศษเนาะ ส่วนดวงการเงินนะคะ คุณจะได้ข่าวดีจากครอบครัวได้รับเงินก้อนค่ะ ความรักค่ะสำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ คุณจะได้เจอคนที่อ่อนกว่าแล้วก็นิสัยดีค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ให้ระวังการมีมือที่3ค่ะ ครอบครัวเราฉานิดนึงนะคะ สุขภาพให้ระวังอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยค่ะ ค่ะและนั่นก็เป็นดวงของคนเกิดทั้ง7วันประจำเดือนกันยายนนะคะเรื่องไหนที่ดีๆก็ขอให้เก็บไว้ค่ะเรื่องไหนที่ทำนายออกมาแล้วไม่ค่อยดีปล่อยมันทิ้งไปนะคะอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันจนจบค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ